บริษัทสมบูรณ์การไฟฟ้าคลองหลวงจำกัด
ตั้งอยู่ที่ 49/313 ถึง 317
และ 49/370 หมู่ 7 ถนนบางขันคลองหลวง ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เราเป็นผู้จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องมือช่างไฟฟ้าทุกชนิด ซึ่งเปิดบริการมานานกว่า 40 ปี เริ่มต้นจากสาขาแรกคือ ร้านสมบูรณ์การไฟฟ้าเตาปูน จนถึงปัจจุบันสู่สาขาที่ 2 บริษัทสมบูรณ์การไฟฟ้าคลองหลวงจำกัด เรามุ่งมั่น คัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำ ตอบสนองในทุกความต้องการของคุณลูกค้า และเรายังมีสินค้าให้เลือกอีกมากมาย ครบทุกหมวดหมู่ อาทิเช่น ตู้ MDB สายไฟ สวิตช์ไฟ เต้ารับ โคมไฟ หลอดไฟ และอื่นๆ อีกมากมาย บริษัทของเรามีทีมฝ่ายขายที่ได้รับการฝึกอบรมและมีความชำนาญเกี่ยวกับสินค้าเป็นอย่างดี พร้อมให้คำแนะนำและบริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งเรายังเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีมาตรฐานและปลอดภัยต่อการใช้งาน รวมไปถึงการรีวิวจากลูกค้าที่ได้มาใช้บริการจริง ทั้งแบบหน้าร้านและแบบออนไลน์ ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีมานี้ เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามาโดยตลอด ทำให้เรามีประสบการณ์ และเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดีที่สุด เรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง ทั้งการให้บริการ การคัดสรรสินค้า การจัดส่งสินค้า รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรของเรา ให้ทันต่อยุคสมัยในปัจจุบันและอนาคต เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการซื้อสินค้ากับเรา และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้า บริษัทสมบูรณ์การไฟฟ้าคลองหลวงจำกัด ครบจบในที่เดียว